ได้เวลาพักเที่ยงแล้วครับ จอดกินข้าวเที่ยงครับผมนี่ กับข้าวผมก็ซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเสียลีให้ผมจัดการ ก็โอเคเอาไป เราซื้อกับข้าวมาให้ทีมงานกิน นะครับกินข้าวกินข้าว ครับเที่ยงแล้วครับเที่ยงครึ่งแล้วด้วย อ่าตอนนี้ก็ ถือว่าไปได้ลึกแล้วนะครับไปได้ลึกรถแมคโครรถดำก็ อ่าทำงานง่ายนะครับ พอเราวางวางแบบวางแผนแล้ว ขวาขวาขวา ถอยขวาถอยขวา นี่ครับนาวิแก อ่าว่าแกไม่ได้นะเพราะว่าสายตาแกไม่ได้ อ่าเป๊ะเหมือนพวกเรานะครับ เอกเอกเอก อ่า นี่ก็จมไปทีนึงแล้ว <laughs> ก็ดึงกันขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาได้ก็ ต้องนี่แหละต้องคอยดูแกด้วยนะครับ เออจอดกินข้าวครับ ดีนะมันมี โต๊ะมีแค่ให้กินข้าวโอ้สบายหน่อย เฮ้ย ไม่งั้นก็เฮ้ย โอ้ตายตายตายน่ากินเฮีย <laughs> นี่เรียบร้อยครับผมไปซื้อมาส้มตำเกาเหลาแค่นั้นแหละ มีอะไร อันนี้ก็โอ้ เขามีน้ำมาไว้ให้กินเลยตัวนี้ น้ำไว้ล้างมือไม่ใช่น้ำให้กินหรอกเอาไว้ล้างมือ ของเจ้าของนาแกครับ เอาละขี่หลังเสือแบบสบายสบายแล้วเสียลี นะครับ แมคโครสบายเลย นะครับ ไม่ต้องถ้าแบบนี้ไม่เปลืองน้ำมันนะครับแมคโครไม่เปลืองน้ำมันแน่นอน แล้วก็จ้วงเอาจ้วงเอานะครับ <laughs> ดูดูดู <laughs> บีบแต่ไล่กันขนาดนะไอ้ก็น้องคู่ดิ เขาเป็นพี่น้องกันนะครับแต่ไม่ใช่ว่าพี่น้องแบบ แบบพ่อเดียวแม่เดียวกันนะหมายถึงว่า เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นเครือญาติกันนะนะเป็นเครือญาติกัน นะครับ ไปไหนก็ไปด้วยกันคู่นี้เท่าแก่แมคโครกับนวิเสียวิเสียวิ รถหกล้อดำคันนี้ก็ซื้อจากเสียลีนะครับ แกขายที่ได้ประมาณ น่าจะประมาณสองล้านของแกนะครับสองล้านที่ขายให้กับ อ่าร้านรับซื้อข้าวข้าวพันธุ์ดีเขาก็มีเงินแล้วเขาก็มาสร้างบ้านแล้วก็มาซื้อรถคันนี้นะครับ เงินสองล้านก็หมดเกลี้ยงตับแล้วพี่น้องว่าสันว่าหมดเกลี้ยงแล้วว่าสัน <laughs> อ่ะ อ่ะ ส่วนนี้ก็รถนาทัศน์ครับ คันนี้แหละที่ชนกับรถนานัน ซื้อต่อมาเหมือนกันนะครับ ซื้อเขามา แกเมื่อก่อนแกมี เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แกขาย ขายไปเท่าไหร่ สองแสน แกก็ไปซื้อคันนี้ สองแสนกว่าหรือ หรือสามแสนผมไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้ว ซื้อมาได้สามปีแล้วครับนี่ แต่ว่าแกก็ ใช้คนเดียว วิ่งมั่งจอดมั่ง สภาพรถก็เลยดูสวยๆอยู่ ส่วนคันนั้นก็ซื้อมาจาก แคนดงนะครับ ซื้อมาจากแคนดง บุรีรัมย์ อืม ขี่หลังเสือยืนสิก็สบายเนาะ ตากง่ายแมคโครบ่เปลืองน้ำมัน วันนี้งบน้ำมันแมคโครได้พันเดียวเอง <laughs> ไม่รู้จะถึงเย็นหรือเปล่า แต่ว่า อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นกะมื้อนี้มีบุญมีงานครับ เขาเจ้าสิขาเนื้อขาซีนกัน อากาศโคตรดีเลย นี่เขาทำนาปังรอบเลยนะ พื้นที่ทำนาปังตรงนี้ก็น่าอยู่ประมาณจักเจ็ดแปดไร่แล้ว น่าจะสิบด้วยซ้ำมูไปไกลนู่น ประมาณสิบไร่ครับ นาปัง สิบไร่ ฝั่งนี้เขาก็ทำ โอ้ ทำนาปังกันเยอะ แกมีรถเกี่ยวเองด้วยไง มีรถเกี่ยวข้าวเอง มีรถ เอ่อ ดำวิ่งเองนะครับ รถไถเอง โอ้ ครบวงจร ครบวงจร แกก็เลย มีพื้นที่ ทำนาปังด้วย สบายเลยงานนี้ นี่ครับ ถ้าผมไม่จอดก็ไม่มีใครจอดแล้วเนี่ย ผมต้องจอดก่อน ชุดนี้เขาไม่อยากจอดแล้วครับนี่ คันนี้กับคันขาวไม่อยากจะจอดหรอก มาที่หลังมูไม่อยากจอดได้สองคันนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นบอกว่าจอดจอดกินเขาไม่ยอมจอดเลยไปริ้วเลยว่างั้นนี่ <laughs> เออ ญาติบ่ท่านมู ผมก็ถึงนอกรอบไปแล้วครับ เพราะว่าผมไปซื้อกับเขา ถึงนอกรอบไปแล้วนะครับบ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสครับ แล่น ไปเรื่อยๆครับ ได้หน่อยได้หลายบ่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับหมู่ นะเฮ็ดซ้ำเจ้าของเฮ็ดได้นะครับ แล่นแน่จอดแน่เป็นเรื่องธรรมดา โอ้เสียงเครื่องนิ่มๆเลย เสียงเครื่องรถเสียหลีนี่ วืบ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  ปกติแล้วเพิ่นเป็นคนวางบุงกีนิ่มเด้ แต่ว่าสลักบุงกีมันหลวมมันก็เลยดัง สลักไอ้กระดูกหมาเพิ่นนั่น นั่นเห็นบ่กึกกักกึกกักอยู่นั่น มันกิ้วเหรอ ว่านี่มีเงินไปซื้อสลักว่าซั่นว่าแล้วงานนี่จังสิมีเงินซื้อสลัก <laughs> <laughs> นะครับ รถคันนี้มีลายแยกนำเด้ อ่าแต่ว่าเพิ่นถอดออกลายแยก ผมชอบอ่าโคมัตสุตรงที่ว่ากำลังรถมันดี นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วนี่ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ โกเบ กับซูมิโตโมนี่ เร็วสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องกำลังนี่ เรื่องความนิ่มนี่ก็ยกให้เขาเป็นหนึ่งในรถแมคโครที่น่าใช้นะครับ อ่าสำหรับโคมัตสุนะ อืม
ไอ้ตำหูบ่เรียกว่าให้ใช่ตำหู
ไม่
ใช่ใช่
อยากแล้วตามก็ตามตามมาที่เราบ่เป็นหยังเออ เดี๋ยวใส่ดินไว้ให้ครบสุกขั้นก็จอดกินข้าวกันแล้ว มาเบิ่งว่าเพิ่นสิจ่อลงรางได้อีกบ่เสียหลีสิจ่อลงได้อีกบ่ครับถ้าเกิดจ่อลงได้อีกก็จ่อเพราะว่าเจ้าของหน้า เจ้าของสาเพิ่นบอกว่า เลิกบ่ย่านย่านบ่เลิกอย่างเดียว
เลิกไม่กลัว
อืม
กลัวไม่เลิก
เออ
ยัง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 
อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า พาพี่พาน้องมาขุดสานะครับ งานแรกครับ น่าจะเป็นงานแรกในรอบหลายๆปีที่ผม อ่า ได้ลงบ่อนะ แล้วก็ วางแผนการลงบ่อให้ทีมงาน กระสันจะบ่มีผู้ใดกล้าลงแล้วก็เฒ่าแก่แมคโครเพิ่นก็สิที่แรกเพิ่นสิย่างมาตักพี่ครับ อันนี้บ่แม่นว่าแต่ของเก่งเด้ก็คือเฮาเอารูปแบบการทำงานมาจากบุรีรัมย์นะครับมาใส่กับอยู่บ้านเพราะอยู่บ้านส่วนมากเราอยู่ทางอุบลมีแต่งานหลอกหน้าคันว่าขุดสาก็ยืนขุด แมคโครกับรถดำยืนเสมอกันนะครับ แต่ถ้าเฮ็ดแบบนี้รถมันสามารถประหยัดน้ำมันได้หลายกว่า เราเอารูปแบบจาก บ้านกรวดบุรีรัมย์จากทีมงานโทหนึ่งมาใช้ นะครับก็คือประสบการณ์ที่เฮาไปเจอเจอมานะครับไปเคยไปทำงานร่วมกับเสี่ยติน กับทีมงานมาเฮาเอามาใส่ เบิ่งวิธีการทำงานของจานชู่จานออดแล้วก็เอามา มาเป็นแบบ ให้กับ ทีมงานนะครับ เอามาใส่คือกันมันก็ง่ายเลยนะครับมันง่ายมันง่าย นะครับอันนี้มันบ่แม่นว่า อ่าทำเป็นอวดโกงอวดเก่งบ่แม่นนะครับ ผมอะครับแมคโครบ่เก่งดอกแต่ว่า อ่ารูปแบบในการทำงานเฮาก็เบิ่งเพิ่นมาแม่นบ่ล่ะเบิ่งน้องๆมาว่าเออ ถ้าเฮาลงไปจังซี่ได้ปุ๊บแมคโครก็ตักได้เร็วรถดำก็ได้งานได้เที่ยวนะครับ อ่าเห็นบ่มันก็ง่ายนะครับบานนี้ก็หลังจากเสรีเจาะนี้แล้วไอ้เพิ่นเจาะ เจาะลงไปลึกรถดำก็ลงไปได้อีกนะครับรถดำก็ลงไปได้อีกก็ขึ้นก็วนขึ้นแบบนี้ดึงไปบานนี้ครับดึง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 ไปเลยนะครับ เป็นแนวไปเลยนะครับ ก็สบายง่ายๆ นะครับผม เจอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่เพียงน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผม ขั้นสุดท้ายแล้วครับใส่ดินแล้วก็กินข้าวครับพี่น้อง อืม นี่มองอยู่มองเศร้าดีขนาดวะ อ๋อใส่ดินแล้วก็จอด ไป พ่อบอกแดนเพื่อนพ่อจอดบ่ไปกินข้าวเฮี้ยนบ่ โอ้ ฮะ โอ้มันตำมาหุ้งไง นะพี่ ยังไปเอาเนื้อกินน้ำไม่ใหญ่ไปสั่นมา อืม ไม่ใหญ่เราเห็นน้ำกินไว้ให้ไปสั่น อืม